สวัสดีครับ ผมบอลมาอยู่ในเกม Gold and Glory อีกแล้วนะครับ คลิปนี้มาลองเล่นคลาสที่ผมได้ปลดล็อกมาครับ คลาสนี้ที่ว่าดอก หมออีกานั่นเองมันคือหมออีกา ใช่ กดไปเลย มาผมได้กับการอัปเกรดไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อัปเกรดได้หมดเลยแล้วกัน อัปเกรดละตังหาง่าย ตอนมี skill ติดตัวก็ใส่ไป skill อ่ะ แล้วมันจะ ผมว่าน่าจะโกงนะ ตอนนี้เกมนี้ยังมีเซิร์ฟ beta อยู่นะ ส่วนตอนนี้เป็นตัวทดสอบแล้ว มาติดตั้งอุปกรณ์กันเลยดีกว่า ดาบเป็นอะไรวะนี่ มีอะไร ผมใส่ไปเลยกัน ใส่ดาบสีเขียวไป แล้วชุดกางเกง เป็นแบบไหนวะ ถุงมือเหรอ ไม่มีอ่ะ ชื่อเดียว ไม่ใช่ ไปซื้อก่อน พ่อค้าป่ะสวัสดีพ่อค้า หน้ากาก นี่ไง นี่หน้ากากหมออีกา อยู่ล่างสุดเลย ชุดหมออีกา ใส่ไป ถุงมือหมออีกาอยู่ไหน อันนี้แหละ กางเกงหมออีกา แล้วก็ขาดอะไร รองเท้าหมออีกา ใส่ไป มาติดตั้งเสร็จ ใส่ไป ค่อยไปทิ้งก็ได้ ไม่เป็นไร ปึ๊บ ใส่ไป ใส่ไป แล้วถุงมืออยู่ไหนวะ ถุงมืออยู่ไหน อ้าว หาย หาไม่เจออีก อยู่นี่ ไม่ใช่ ที่ผมซื้อมันอยู่ไหนวะ แผลบอกใครแบบ ซื้อ ปึ๊บ อ่ะเจอละ ใส่ไปเดี๋ยวเข้าไปทิ้ง มา ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ก็ มาลองเล่นกันเลยขอย้ำอีกทีนะครับนี่คือการเล่นครั้งแรกของผมนะครับมันดูดิ skill ไฟเบาอ่ะ อะไรทำอะไรได้ ฮะ ทำไมกดไม่ติด ไม่สามารถใช้งานได้ ขว้างอะไรวะ ขว้างยาพิษอันเตีย สร้างวงเวทรอบตัว อ๋อ skill มัน ล็อกเป้าหมาย มาดู skill อาวุธดิ ชาร์จ แทง เจ๋งอยู่ เดี๋ยวขอทิ้งของ ไม่จำเป็นทิ้งไป ทิ้ง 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 แล้วเกิดไหนวะ ตรงนี้ไม่เคยเกิดตรงนี้เลย ปึ๊บ ชาร์จ แทง เฮ้ยตีไวอยู่นะ แหละสกาเลตเก็บ เฮ้ยอาวุธตีไวอยู่ แทงมึนด้วย ไล่ skill มันคืออะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ ทำให้ติดสถานะอะไรวะ อ๋อเป็น สถานะติดพิษน่าจะติด น่าเป็นการใช้พิษแหละ ขอย้ำอีกทีนะมันคือการเล่นครั้งแรกของผม ปึ๊บ โอเคขอใช้ได้ นี่คือโหมดทั่วไปแล้วโหมดแรงจากของดีกว่านี้ เดี๋ยวสักคลิปผมจะทำโหมดแรงให้ดูครับ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไม ทีมกูหลุดอ่ะ บันไลละทีมหลุด เก็บมาเก็บมา เก็บมา เดี๋ยว ทำไมทีมหลุดอ่ะ จะสู้ยังไงว่าเฮ้ยทีมหลุดถ้ามันมา3ตัวรวดเดียวคือไม่ไหวนะ อ้าวหลุดจริงด้วยโอ้โห ตอนนี้เกมนี้ยังเล่นในเวอร์ชัน Android ได้เท่านั้นนะครับ iOS ยังไม่มีให้เล่นตอนนี้ยังอยู่แค่ เซิร์ฟ beta ฟาร์มหินแร่เอาดีกว่า ปึ๊บ ตั้งแต่ผมทำคลิปนี้มายังไม่ได้ออกเลยครับ ครั้งนี้ผมจะออกมาให้ได้ ไหนขอดู skill หน่อยดิ skill นี้ปล่อยประกายทมิฬบนรอบเพื่อสร้างการเบอร์ตำแหน่งศัตรู แพร่ใจพิในทิศทางที่กำหนด สร้างว่ามีความรีบร้อน โอเค อ๋อ ผมใส่ skill ตัวนี้ไปด้วย ทำไมใช้ไม่ได้ ระยะมันมีระยะอยู่นี่หว่า เปิดตำแหน่งศัตรูอ๋อ โอเคโอเค ผมว่าน่าจะเก่งอยู่นะมั้งนะ ลองกับพวก monster นี้ ปุ๊บ ปุ๊บ เก็บมา สมบัติ ปล่อยประกายทมิฬ อ๋อพอสวรรค์ดุด ปึ๊บ เฮ้ยของฟ้าดูดีว่าอะไร มาดู โอโลบอขายแดก ทีมหลุดขนาดแท้เลย มาด้วยกันหรือไงวะ อาวุธนี้เจ๋งว่ะระยะกล ยังไม่เคยลองใช้กับคนเลย จะลองใช้ดู อะไร ทีมหลุดโอ้โหโอเคเพื่อนมาหนึ่งคนละ ไม่ใช่ดิไม่มา โอเคหายหลุดแล้วนี่ว่ะ นี่ของดีเราจริงว่ะ ไปได้เพื่อน เบอร์หนึ่งยังหลุดอยู่ กระเชียมต่อ โอเคเบอร์สาม เบอร์สามหายหลุดละ เบอร์สามเล่นนาเชอร์นักธนู นักธนูใส่หมวกแต่ใส่เกราะหนักเนี่ยนะ มันใช่นักธนูจริงๆดิ ไม่เดี๋ยว อ๋อ มันใส่พรสวัสดิ์ที่สามารถ ใส่อาวุธคลาสอื่นได้ ละมั้งถ้าจะไม่ผิด ไปแล้วเพื่อน โอเคกลับมาแล้วสองคน ปล่อยไปไกลทางนี้ ขว้างพิษไป หมออีกามันคือ คลาสที่เน้นที่เป็นผู้ใช้พิษเนี่ย ปึ๊บ เก็บแร่ ทางนี้เว้ยอ้าวล่วง ฮัลโหลทางนี้ มาดูซิว่าผมจะได้ออกไหม เล่นสดๆแล้วมันน่าจะไม่ใช่การจัดฉาก กล่องนี้ไม่ได้เฮ้ยมีคนใจส่งแล้ว เอาไปแดก ตาย เฮ้ยทำไมมึน ชาร์จแทง กระทืบมันเพื่อนตายหนึ่ง ฆ่า ขว้างพิษไปประกายทมิฬ ลุมกระทืบมัน เพื่อนเก็บกระเป๋ากล่องฟ้าของดี เฮ้ย เอายามา อีกกล่องหนึ่งเช็ค เฮ้ย แค่นี้ก็พอละ มันหา ค่อนข้างโกงนะผมว่า ใส่พรสวรรค์เนี่ย ช่วยผ่าตัด เมื่อใช้ skill เนี่ย สอด ประกายทมิฬสอดแนมอ่ะ มันจะได้เลือดแล้วมัน combo ได้ดีมากเลยเลือดเด้งค่อนข้างดีเลย ได้ดีเลยไม่ค่อนข้างละ ปึ๊บ ไปไงวะนั่น เปิดกล่อง ปึ๊บ ออกมาเก็บ มัน ปึ๊บ ได้ของ ครั้งนี้ผมจะออกให้ได้ สำหรับใครที่ยังไม่ดูนะผมจะลงคลิปทุกวัน วันจันทร์และวันอาทิตย์นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิวันพฤหัส อาวุธนี้ถือว่าตีค่อนข้างไวนะตีไวเลยแหละ ลองไม่ขอไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีไม่ดีเลย ชาร์จสตันไว้ซะ เดี๋ยวนะความสามารถของอาวุธนี่คืออะไรวะ ความสามารถ skill อะ ชาร์จ หมออีกาดิ ผมว่าเก่งนะ มันมีดูดเลือดอะจากพรสวรรค์แล้วใส่คู่กับ skill อะ ใช้ได้เป็นตัวที่ใช้ได้ ปึ๊บ ด้านในมี teleport ตรงนี้นี่คือจุดออกนะครับ เป็นการเปิดประตูมิติ แต่ผมไม่ออกตอนนี้ มันเร็วเกินไป เดี๋ยวคลิปจะสั้น ผมอัด14 นาทีแล้วเนี่ย ปึ๊บ ยิงเลยเพื่อน เฮ้ย แทง จุดออก3จุด กล่องนี้ต้องใช้กุญแจ แต่ผมไม่มี กุญแจมีในคลังแหละแต่ ผมยังไม่รู้ว่าจุดตำแหน่ง ไป แทงเอ้ยเดี๋ยว ใครจะออกก็ออกเลย ผมไม่ออก ฟื้นฟูเลือดอัน จุดตรงนี้คือชุบเพื่อนร่วมทีมที่ตายนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว หมออีกาใช้สายเวทได้ด้วยวะ ผมไม่ใช้อ่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บเดียว ผมฆ่าไปแค่ตัวเดียวเอง เพื่อนออก ไม่มีใครให้บวกแล้วอ่ะ เอ้ย หลังเอากูล่วง คือแม่งไม่ได้ไปไหนเลยอะแบบ อยู่ที่เดิม วนอยู่ที่เดิม เมื่อกี้เห็นรอยปะทะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเรารอด้วยเพื่อน
Boy kontol lu Repno.
What
Stupid bang.
มึงพูดเหี้ยอะไร
Urip anjing.
มาดิ ปึ๊บ หวัดดี เฮ้ย อย่าเพิ่ง แหลกแหลก ตาย หวัดดีมึง หาเรื่องเพื่อนกูเหรอ ปึ๊บ แทงมึนไปซะ ตาย เพื่อนเก็บ สวยพี่สวย ดูของดิ อาวุธดีๆ ใช้ได้ เก็บมา โอเค ศพนี้ดู มีของดีๆไหม โอเค อันนี้ใช้ได้ ใช้ได้ เก็บมา โอเค ถอนกำลังเลยดีกว่า เก่งอยู่นะหมออีกามันเจ๋งอ่ะ เปิดประตูมิติ โอเค ถอนกำลังเสร็จสิ้น ฆ่าไป2คนทำกับเสือมากกว่า เปิด นี่คือมูลค่าตอนนี้นะครับ มูลค่าผลประกอบการที่ได้มาครั้งนี้ก็คือ308เหรียญทอง ก็ถือว่าเยอะอยู่ สำหรับเกมนี้นะ โอเคแล้วคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะ การเล่นหมออีกาครั้งแรกของผม ตัวอย่างเก่งเลย บอกตรงๆ มันเล่นได้ดีอ่ะ ค่อนข้างเก่งเลยอ่ะ อาวุธก็ของอย่างดี บ๊ายบายเจิม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย จบ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม